ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอากันทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. Frank ครับทุกคน ก็วันนี้เนี่ยพอดีว่าเป็นวันศุกร์นะครับเป็นวันที่ 24 เป็นวันที่หมอเนี่ยนัดผมนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะต้องไปโรงพยาบาลเมืองราชนะอยู่ที่ราชบุรีครับเป็นตัวเมืองนะทุกคน วันนี้ก็เลยเป็นวันที่ดีมากเลยนะครับฝนก็ตกปล่อยๆนะบรรยากาศดีไม่ได้ร้อนนะครับ วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสพาน้องหลงแล้วก็น้องดอกไม้นะครับมาเที่ยวในตัวเมืองเป็นครั้งแรกนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาน้องๆเนี่ย ไปโรบินสันนะครับถ้าผมเนี่ยไปหาหมอเสร็จผมจะพาน้องๆเนี่ยไปเที่ยวเล่นในห้างโรบินสันนะทุกคนผมไม่รู้ว่าน้องจะตื่นเต้นหรือเปล่านายดอกไม้เอาหน้ามันดิ ทำไงเจอพี่ FC
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนายน้องหลง
สวัสดีครับ
นี่นะครับแล้วก็มีน้องนนท์ด้วยนะครับวันนี้น้องนนท์ก็ไปนะทุกคน นี่ครับผมแล้วก็ นี่ก็คนขับรถนะครับก็คือน้าชุมพรนั่นเองนะครับผมเป็นน้านะครับวันนี้เขามาขับรถแล้วก็พาไปโรงพยาบาลนะครับทุกคนถ้ายังไงก็เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู บรรยากาศนะแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยนะครับในการไป หมอนัดครั้งนี้ในเขาเอาชิ้นเนื้อผมเนี่ยไปตรวจนะครับว่ามีโรคแทรกซ้อนอย่างอื่นหรือเปล่านะทุกคนยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ผู้ติดตาม 200,000 ไวๆเด้อยังไงก็วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูเดี๋ยวถึงตัวเมืองเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพรวมๆในการไปเที่ยวครั้งนี้ของน้องหลงกับน้องดอกไม้นะครับทุกคนไป ก็ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเรามา หาหมอเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็ผมก็จะพาน้องๆเนี่ยไปเที่ยวโรบินสันกันนะก่อนที่จะไปเที่ยวโรบินสันเนี่ยผมก็ได้พาน้องหลงกับน้องดอกไม้เนี่ยมานั่งกินข้าวก่อนนะครับตอนนี้ พอเวลากินข้าวเสร็จเราจะได้ไปเที่ยวในห้างแล้วก็ไปเดินเล่นกันต่อนะครับเดี๋ยวผมจะถามน้องว่าชอบไหม ชอบไหม อร่อยป่ะ อร่อยป่ะ เขินอะไรเล่าอร่อยไหม วันนี้น้องกินข้าวผัดกุ้งนะครับเดี๋ยวรอน้องหลงน้องหลงสั่งอะไรไปน้องสั่งอะไร
สวัสดีค่ะ
น้องหลงสั่งผัดกะเพราไปกินนะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมก็สั่งเหมือนกันนะผมก็สั่งเป็นผัดกะเพรานะครับเดี๋ยวถ้าไงก็ทุกคนก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวห้างกันต่อนะผมจะถ่ายให้ดูเป็นทีละช็อตๆนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อ ก็ทุกคนครับตอนนี้ก็พาน้องมาในห้างกันนะ ก็เดี๋ยวถ้าน้องอยากได้อะไรเดี๋ยวผมจะซื้อให้นะครับวันนี้ตามใจน้องดอกไม้กับน้องหลงนะ น้องหลง เนี่ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมันแล้วก็ น้องดอกไม้เนี่ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมันแล้วก็ ฮะ โนนะน้องตื่นเต้นมากดูดิ ดูแววตา ไม่สนใจผมเลยนะ ดูครับทุกคน อยากได้อะไรวันนี้เดี๋ยวพี่ซื้อให้นะ ไปไหน ทางนี้เปล่า ไปเปล่าไปโซนของเล่นเปล่าเดี๋ยวพาไปเล่นของเล่น เดี๋ยวผมจะพาน้อง หลงกับน้องดอกไม้เนี่ยไปโซนของเล่นนะครับทุกคน แต่โซนของเล่นมันจะอยู่ชั้น3นะ ผมจะดูดิถ้าน้องขึ้น บันไดเลื่อนเนี่ยน้องจะ กลัวไหมครับ ทางนี้ทางนี้ ไป นอกกับเอ ดูน้องน้องกลัวนะ เป็นไงเอ๊ะ ตอนนี้พาน้องขึ้นบันไดอยู่นะครับ เอ๊ะดอกไม้กลัวเปล่า กลัว น้องกลัวน้องไม่เคยขึ้นนะ วันนี้ตามใจน้องๆ1วันนะครับน้องบอกว่าน้องอยากไปเล่นของเล่นเดี๋ยวผมจะพาไปกระโดดโอเค ไปทางนี้ทางนี้ นี่ทางนี้ทางนี้ทางซ้ายมือ นี่นะครับ ดูน้องน้องตื่นเต้นมาก เดี๋ยวจะพาไปน้องโซนของเล่นนะครับนู่นข้างหน้าเราเลย ดูน้องดอกไม้ดีใจมากเลยอ่ะ กอดพี่หลงแบบไว้แน่นเลยนะครับดู โอเค ดูน้องเจอของเล่นแล้วน้องตื่นเต้นนะ มองหาผมใหญ่เลย เดี๋ยววันนี้ผมจะตามใจน้องนะครับ น้องอยากได้อะไรอยากเล่นอะไรเดี๋ยวผมจะ ตามใจทุกอย่างเลย อยากเล่นอะไรจ๊ะ อันไหน จะขึ้นอันนี้เหรอ โอเค เดี๋ยวพี่ไปแลกเหรียญก่อนนะ เดี๋ยวต้อง แลกเหรียญครับ
ไอ้ไม้สวยก็ไว้แล้วตอบให้60
โอเค น้องดอกไม้บอกอยากเล่นอันนี้นะ หยอดตรงไหนวะ ไหน อ๋อ นี่หยอดแล้วหยอด กี่เหรียญนะ อีกเหรียญหนึ่งอีกเหรียญหนึ่ง โอเค โอเค จับไว้นะ จับไว้นะ ดูน้องตื่นเต้นมากเลย ชอบเปล่า ชอบนะ น้องหลงอยากเล่นอะไรเนี่ยเดี๋ยวเกมอะไรก็ อันไหน อ๋อ น้องหลงบอกเดี๋ยวให้น้องเล่นเสร็จก่อน เดี๋ยวรอให้น้องดอกไม้เล่นเสร็จก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาน้องหลงไปเล่นต่อนะครับ ผมว่านะน้องน่าจะอยากเล่นบ้านบอลด้วยผมดูจากลักษณะแล้ว เดี๋ยวรอให้น้องเล่นอันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเล่นบ้านบอล ก่อน ผมมีเวลา1 ชั่วโมงนะครับให้น้องเพราะว่าเดี๋ยวต้องพากลับบ้านอีกนะเพราะว่ามันไกลมากทุกคน ชอบเปล่า ชอบไหม ชอบไหม ชอบนะน้องบอกน้องชอบมาก น้องหลงก็เดินอยู่นี่ทุกคน วันนี้น้องอยากเล่นอะไรเดี๋ยวเราจะพาไปเล่นให้ครบทุกอย่างเลยนะครับ ตามใจ1 วันนะทุกคน นี่ทุกคน น้องหลงก็อยากจะเล่นกับน้องดอกไม้นะ นี่อันนี้ อ้าวจะขึ้นอะไรขึ้นม้าเหรอ น้องดอกไม้อยากขึ้นม้านะทุกคนเดี๋ยวผมจะหยอดให้ โอเค ไป อ้าวไปแล้ว ชอบเปล่า ชอบ เรามากันตอนนี้เพิ่งจะ10 โมงนะทุกคนดู 10:17นะครับ ห้างเพิ่งเปิดเองนะ น้องมีความสุขผมก็มีความสุขนะทุกคน น้องหลงบอกเดี๋ยวน้องหลงจะไปเล่น ไอ้ที่ตีนั้นนะครับ น้องตื่นเต้นอยู่นะตางงๆ ที่นี่เขามีการทำความสะอาดทุกชั่วโมงนะครับทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์นะทุกคนฆ่าเชื้อ 100% นะครับ น้องน่าจะถูกใจนะผมว่านะเพราะว่าน้องเจอน้องตื่นเต้นมากเลยอะ วันนี้ก็วันหนึ่งนะครับ อ้าว น้องเหมือนจะเล่นไม่เป็นนะทุกคน น้องดอกไม้เล่นไม่เป็นนะครับ น้องดอกไม้เล่นไม่เป็นนะทุกคน นี่มานี่เดี๋ยวพี่ตีให้ดู มา เอาดอกไม้เล่นเอา ไม่รู้ว่าน้องจะไปเล่นอะไรต่อนะทุกคน อยากเล่นอันไหนอีก อันนู้น บ้านบอลนะ ใช่เปล่า โอเคเดี๋ยวพาไปเล่นบ้านบอล เหมือนอันนี้น้องจะเล่นไม่ค่อยเป็นนะ เดี๋ยวจะให้โอ้โดนนิ้วเหรอเจ็บเปล่า เดี๋ยวเราจะพาน้องไปเล่นบ้านบอลดีกว่าไปทุกคน เอาแล้วทุกคนตอนนี้ก็ น้องดอกไม้ก็เข้าไปเล่นแล้วนะครับ ไปเล่นกับเพื่อนนะทุกคนดู นี่นะครับ ไปแล้วได้เพื่อนดี ผมถามน้องหลงว่าน้องหลงไม่เล่นน้องหลงบอกไม่อยากเล่นนะเพราะน้องหลงโตแล้วนะครับ นี่ ไหนบ้านบอล ได้เพื่อนเล่นซะเลยอ่ะดูดิ น้องเหมือนจะชอบนะ นี่ ไปแล้ว น้องก็ไปเล่นโซนบ้านบอลนะดูดิ บ้านลมหรือบ้านบอลนะ เอาลงมานี่แล้ว เอาทุกคนเดี๋ยวผมจะถ่ายดูต่อเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวตอนนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวแบตจะหมดนะทุกคนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเป็นทีละช็อตทีละช็อตนะครับ เหมือนน้องจะมีความสุขมากๆเลยนะครับที่ได้มาเที่ยวโรบินสันทุกคนดู น้องมองหาผมใหญ่เลยอ่ะ ก็ทุกคนครับตอนนี้ผมก็รอน้องดอกไม้เล่นบ้านบอลเนี่ย ผมบอกให้เล่น1 ชั่วโมงเต็มๆเลยนะครับนั่งจนง่วงอ่ะ น้องหลงก็ง่วง เดี๋ยวไปซื้อโดนัท โอเคไหมเดี๋ยวไปซื้อโดนัทแล้วก็กลับบ้านเลยนะโอเคไหมเพราะว่าตอนนี้ มันบ่ายโมงแล้วนะทุกคน ไป ตอนนี้ผมจะพาไปซื้อโดนัทนะครับ เดี๋ยวยังไม่ยามอ่ะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังพาน้องดอกไม้ไปซื้อโดนัทอยู่นะครับทุกคน แล้วเราก็จะกลับบ้านกันแล้ว อะไรอ่ะ น้องชี้อะไรก็ไม่รู้ ชอบไหม ดอกไม้ ชอบไหม กระโดดกระโดด โอเค เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาไปซื้อโดนัทนะ ไป พาน้องหลงด้วยไปซื้อโดนัทนะครับตอนนี้ ผมจะให้น้องเลือกเลยนะครับว่าน้องจะเอาอันไหน ดอกไม้ดอกไม้ อยากกินอะไร ชี้เลย อยากเอาอันไหน ลุ้น อยากกินอันไหน อันไหนจ๊ะมีให้เลือกเยอะเลยนะทุกคน นี่ อันไหน อันนี้โอเค เอาหยิบเลย หนึ่งชิ้นดอกไม้ล่ะอยากเอาอะไร นี่เหรอช็อกโกแลตเหรอโอเค ไหนอีก
กินไม่หมด
อันไหนอีกเอาอีกเปล่า เอาแค่เนี้ย งั้นเดี๋ยวพี่เลือกเอง เอา จะซื้อไปเผื่อน้องเยอะๆเลยนะครับ เอาอันนี้ด้วย สตรอเบอรี่ นี่อันนี้น้องหลง นี่ซื้อไป โอเค ก็เอาอันนี้ด้วย ก็เอาไหนดีนะเอาอันนี้ไปชิ้นนึง
หนูยังไม่ได้เอาลูกโป่ง
ก็ อันไหนนะ เอาช็อกโกแลตอ่ะ ช็อกโกแลตด้วย ช็อกโกแลตเอาไปแล้วนี่ อันนี้อันนี้ นี่เอานี่ นี่ชิ้นหนึ่ง พอไหมน้องหลง พอไหมดอกไม้เอาอีกเปล่า เอาไหม เดี๋ยวคิดตังค์ก่อนนะอย่าเพิ่งกิน ไปเดี๋ยวเราไปคิดตังค์กันนะทุกคน นายวันนี้ได้อะไรกันบ้าง นี่ได้ครับได้โคนัทคนละกล่องแล้วก็น้ำคนละแก้วนะโอเคไหมดอกไม้โอเคเปล่า วันหลังมาอีกไหม มาไหมชอบไหมโอเคทุกคนน้องดอกไม้บอกว่าวันหลังจะมาอีกเดี๋ยวไปเดี๋ยวเรากลับกันละ ทุกคนครับถ้ายังไงก็ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะถ้าใครเห็นคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็เป็นกดกำลังใจให้ผมด้วยนะครับด้วยกันกด Subscribe นะวันนี้ก็พาน้องหลงกับน้องดอกไม้มาเล่นมากินมาเที่ยวนะครับเวลา1วันนะทุกคนถ้ายังไงก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละเพราะว่าเราจะต้องเดินทางกลับบ้านนะอีกอย่างก็ผลตรวจของผมออกมา ไม่เจอโรคร้ายอะไรต่างๆนะขอบคุณพี่ๆ FC ที่ support กันมาตลอดนะทุกคนถ้ายังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าผมจะไปไหนวันนี้สวัสดีครับ